ดรแก้วนนทบุรี
วันนี้เจอกับ เหนือธรณีจริงๆเราต้องเจอกับเพชรน้ำเอกไหม
ครับ
อ๋อสลับคู่เสียเปรียบไหมสลับคู่งี้
ไม่ครับ
สบายนะเวทนี้เป็นไงร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อย
110
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
100 ปอนด์ครับ ไม่ปล่อยมาต่อย
วันนี้คือบอยแต่จ้อยจริงๆเราประมาณ101นะประมาณนั้นนะเราสูงเท่าไหร่เอา
มาเท่า สูง166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
50 51ครับ 16ครับ
ชกมวยมาทั้งกี่ครั้งได้อะ
50 ครั้ง60 ครั้งได้ครับ
50-60นะเราเป็นมวยฝีมือหรือว่ามวยยังไง
ได้ทั้งเข่าทั้งฝีมือ
เหนือธรณีนี่เห็นกันไหมเคยชกเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
3 ครั้งเป็นไงบ้าง3 ครั้งนี่
แพ้2ชนะ1ครับ
<laughs> สองอย่างหนึ่งวันนี้ครั้งที่4ดิเขามีได้เหมือนกันตอนนี้
ครับ อะไรนะครับ
มันมีอะไรบ้างเหนือธรณีเดิน
แข็งแรงอย่างเดียวครับ
ลูกแข็งแรง ลูกเข่าลูกในนี่เหรอแก้มาอย่างดีนะเรานะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
อยู่ค่ายดรแก้วนนทบุรีครับ
อ๋อครับอ่ะวันนี้เป็นไง เต็มที่
เต็มร้อยครับ
อ่ะฝากไว้ขับเชียร์เรา
ฝากเชียร์นะครับผมจะเอาชัยชนะกับค่ายให้ได้ครับ
โอเคขอโชคดีครับไปเรียบร้อย
สวัสดีครับผมนายธนีประชาชื่นครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.5 พยัคฆ์ครับ
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟต์นี้
พี่ๆน้องๆในค่ายครับเยอะครับ
พวกพี่ๆเมื่อน้องนักค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 กิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเพชรกิติเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่
3 ครั้งครับ
สามครั้งแล้วทั้งสามครั้งนี่เป็นไง
ชนะ2แพ้1ครับ
ตอนนั้นต่อยกันอยู่เวทประมาณเท่าไหร่
44ครับ
44แล้วไฟต์นี้ไฟต์ที่สี่
ครับ
จริงๆเราไม่ได้เจอเขาใช่ไหม
ไม่ได้เจอครับ
แล้วพอดีมีมวยถอนออกไปก็เลยเอาเราเข้ามาเทียบแทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ไฟต์ที่สี่เนี่ยคิดว่าวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆตามสไตล์แล้ว
จริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
มีครับ
มีต่อยวันที่
วันที่4เดือนหน้า
อ๋อก็เลยขอขยับเรามาคนเดียว
ใช่ครับ
มาเจอ
เพชรกิติครับ
เรียกว่า ไปต่อยเพชรยินดีด้วยแต่เลยก็ต้องวันนี้เนาะ
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะที่เรา
ฝีมือเข่า
วันนี้เจอไฟต์ที่สี่
ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขบนเวทีเนาะแต่เร่งไม่ได้เพราะเราจริงมันไม่ได้มวยในรายการใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ขึ้นตาชั่งแล้วเป็นไง
พอดีครับ
มาพอดีเลยแล้วล่าสุดเราต่อยไหนมา
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
พลแสนเอกเมืองนนท์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
พลิกแพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ครับ 47ครับ
47โอ้ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ครับ
วันนี้เท่าไหร่44เอง
แม่50 โลก็ใหญ่เหมือนกันครับ
แต่ไหวไหมแต่อันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยเนาะ
ไปปล่อย ไว้ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้ตอนนี้
100% ครับ
100% เลยนะสมบูรณ์แข็งแรงเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้อีกไหม
ได้ครับ
ไม่ให้เกินเลยเหรอ
ครับ
กะย้ำต่อเลย
ย้ำต่อเลยครับ
ไฟนี้ได้คุมไหมยังคุมไหมยังหรือปล่อยมาเลย
ปล่อยมาเลยครับ
ปล่อยมาเลยนะเพราะเรารู้ตัวเมื่อไหร่เมื่อวานเองแต่เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เมื่อวานครับ 50 กว่าไฟครับ
เราคนจังหวัด
101ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจะสู้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับโอเค
ครับผม